มันมีถึงขั้นแบบเอา clip มาต่อกันแบบโอ้โหจับอ่าเดี๋ยวยืมโทรศัพท์แล้วสแกนมืออ่ะอะไรแบบ
อืม
ลองมองตาแล้ว
สแกนมือมีเหรอสแกนมือ
เราตอบเรามองตากันสิคะแล้ว
สแกน
เราเราลองมองตากันแล้วตอบ
เราตอบ เอ้ย
ไม่มีอะไรนะ
สแกนสแกนมือมีเหรอมีสแกนมือด้วย
ไม่มีไม่มี
ไม่มี
ยืมโทรศัพท์ไงแล้วสแกนนิ้วอ่ะ
อ๋อ
อ๋อยืมนิ้วผมไปสแกนอย่างเงี้ยเหรอ
เขาสแกนนิ้วเขา
เขาสแกนนิ้วเขา
ในโทรศัพท์อยู่
แล้วมันเข้าได้ไหม
มันไม่รู้ clip มันไม่รู้จบยังไง
ก็มันเข้าไม่ได้ไงฮะมันเข้าได้ไงเรามันเป็นโทรศัพท์ผมเป็นนิ้วผมเลย
มันเข้าได้มันเข้าได้
เอาเข้าได้เหรอ
มันเข้าได้มันเข้าได้
อ่าโป๊ะคนโป๊ะหนึ่งอ่ะตา
อ๋อ อันนั้นอะไรอ่ะอ๋อนั่น iPad ผิดอัน
อันนั้นเครื่องเก่า
อ๋อ แล้วเรามีนิ้วในนิ้วของกันและกันเหรอ
ฮะอะไรนะครับไม่มีผมไม่มีของเขาผมไม่มี
อ๋อแต่เขามีของเรา
เขาก็ชอบมาเล่นแบบกดอะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่ใช่
เป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน
ใช่โทรศัพท์ Oppo ฮะ Oppo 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 ฮะ
อ๋อ
ได้ครับ
โอ้ได้เลยครับ
อืม